บ่พอน้ำตาล โอ้พอน้ำปลาเอ้ยบ่พอผักนาวครับแสดงว่าออกเข้มจักหน่อย
ผมเตือนคุณแล้วนะ ส้มไป
รายการอีกน้อยหนึงครับพี่น้อง
นี่
คือมีแต่แนวไหน
แสดงว่ามันเข้มออกเข้มจักหน่อยนะพี่น้องเนาะใส่แป้งนัวอีก ไอ้วุฒิก็กำลังเอาบักหอยที่ไอ้อันกับไอ้วุฒิแกะเนาะครับกำลังสิเอาไปย่างพี่น้อง
หอมๆครับ
นี่ครับหอมๆนำกันครับผม หอมเลียครับมันจะหอม
แบ่งกันเน็ตคนละอย่างสองอย่างนะครับจะได้กินเร็วเนาะน้อง
แม่นครับผม ก็ไม่ทากันไม่ได้กินครับ
ผลพี่วุฒิแล้วก็ย่างกับหนากับลังอยู่กับเป็นตาคนต่างวุ่นนะครับพี่น้องเพราะ มันสิเดือกด้วยเนาะ
แม่น นี่ครับบักหอยเอามาบ่ทันเบิดเลยครับเหลือซ้ำใหม่นี่ครับ
หอย ฮะ
ตอนนี้เหลือซ้ำใหม่แล้วอีกไม่หีบหนึงครับผม
เอามาสับเปิดก่อนกินหอนๆมันจะเสียบเนาะ
แม่นครับกินอ่อนๆกินเรื่อยๆครับพี่น้อง
เฮ็ดยัง เฮ็ดยังไงบัดนี้เสียไปย่าง
เสียบไม้ย่างครับ เสียบไม้ย่าง
มักสูตรเด็ดบัดนี้
มักสูตรยังเด็ดบ่เด็ดแล้ว
ใส่ใส่เนี่ยกระเทียมบ่
เทียมพริกไทย
กระเทียมพริกไทย
เนี่ยครับ
นี่ พี่ว่าเราจะเสียบไม้ย่างพี่น้องบัดนี้
ย่างกินมันห่อนนะมันสิบ่หยาบ
อันนี้หอยสดๆหน่อยเนาะโอ้ไอ้บ่บ่ได้ต้ม
สดๆแกะสดๆบ่ได้ต้มนะครับ
หอยสดๆไม่ได้ต้มนะครับพี่น้อง ที่ผมพากันแกะกับพี่วุฒิเมื่อกี้นะครับ พี่วุฒิเพิ่นก็ได้สู้ฝีมือเสียบไม้ย่างนะครับ
เออถือกล่องให้ไอ้ไอ้เสียบป่ะ
ฮะ เออเนี่ยไอ้ไอ้ไปตำเจียวต่อซะนะ
โอเคครับ
ถือฝากเนี่ยรบกวนเนี่ย
บรบกันดอก
รบกวนเนาะ
ก็เห็น
โอเคผ่าน
ยาวเลยนะยาวมาก
ยี่สิบเอ็ดนาทีไหม
เที่ยง
คลิปเมื่อกี้
ต่อโอ้โหวุ้นเส้นนะยี่สิบเอ็ดนาที
แม่น ไอ้อันก็กำลังตำ
หยิบซีฟู้ดเนาะ
ตำน้ำจิ้มซีฟู้ดครับ ตอนนี้กำลังตำกระเทียมนะครับเนาะ หาไปซื้อมาเมื่อกี้ครับกระเทียม อันนี้เป็น
ซอยกระเทียมเนาะปูดายางสองอย่างเล่นกินเร็ว
แมน อันนี้ยังก็ฮอทดอกทอดไอ้อันเป็นทอดนะครับก็สีเหี่ยวๆจักหน่อย
อืม ตอนแรกมันมันฟูอยู่ตอนแรกนั่น
ครับ เหี่ยวแหละครับพี่น้อง
อืม เงี้ยแต่ฮอทดอกกันล่ะ
อืม เอาแหลกๆป่ะ
มันเดือกแต่ก็บ่แหลกแห้ง ว่าตำเนี่ยมันได้ฟิวถ้าปั้นแล้วมันก็มนผลเนาะ
แม่น แล้วพริกเขียวบ่บ่เผ็ดเลย
กัดเบิ้งนั่นอ๋อ
ข้อยกินกับแหนมเรื่อยอยู่
เอาบ่
มันเผ็ดอยู่มันบ่ได้เผ็ดแห้งคือบักพริกแดงๆ
สวัสดีครับพี่น้องว่าท่านสวัสดีพี่น้องครับ
เอา มีแรงบันดาลใจจั่งใดใส่เสื้อตัวนี้
โอ้ยใส่ไม่ตัวถามเลยนี่
บ่เออสำคัญเติบเด้อซั่น
นี่ไม่ได้เกียรติได้รับเกียรติน้อง น้องอาร์มครับถือกล่องให้
เอ้ย
น้องอาร์ม คนรอ
อืม ย่องแนวนี้อยากได้หยังน้อ
ถ้าไปหย่องแล้วตัวบ่ถือกล่องให้
<laughs> บ่ โอเคครับอ้าย
ไปเดี๋ยวเจอกันตอน อย่างเนาะเดี๋ยว
คือว่าเอาตอนปรุงนำเลยวะ
มันสิโดนเกินไปเอาปรุงเลยบ่เอาปรุงเลยอ่ะ
เอา เอาปรุงเลย เพิ่นจะเขียนแบบ ว่าอ้ายมักแบบเปรี้ยวหวานหรือว่ามักเปรี้ยวหรือว่ามักหวาน บีบน้ำปลาประมาณ สามวิครับพี่น้องเมื่อกี้
น้ำตาลหมดบ่นี่
มายังอยู่นะ นี่
เดี๋ยว
บ่แม่น
เบิดแล้ว
เบิดบ่
น้ำตาลเบิดบ่
เอา
กล้องกล้องอ่านถือดีๆด้วย
ชิบหาย
มันสั่นมันสั่นมันสั่นนะจ๊ะ
รูดน้ำตาล
แล้วพี่หน่อยภาษีเวียนหัว
อยู่สั่นอ้ายอยู่สั่น ครับตอนนี้
หรือว่าจะยังไงล่ะ
เพิ่น ไอ้อันไปเอาน้ำตาลอยู่ครับ นี่ครับหน้าตาของ อันนี้เครื่อง น้ำจิ้มอ้ายเราตำไว้เขาใส่พริกสดนะครับ พริกพริกเขียวครับพริกเขียวพริกบ่ทันสุกครับผม
อีกเปอร์เซ็นต์สูง
ครับ
ยังมันกัดมุดกัดอ่า
หมดกัดนะ
ถุงมันขาดเลย
นี่ใส่นี่น้ำก็ได้ กระปุก กล้องไอสั้นอีดีเนาะ
ฮะ
กล้องไอสั้นอีดี
มันสั่นเลยมันมันมีการสั่นไงมันต้องค่อยๆถืออะถือแบบต้องเสียนๆอ่ะ
ซื้อไหม
ใจเย็น
iPhone สิบสี่ Pro Max ระดับฟ้าอัน
ปลายังปลาเสียขาดไอ้ผ่านโพสก่อนไปผ่านกด YouTube ก่อน ไปสิ
เสียกรุ่นไหนครับวะ
โอ้ไอโฟนสิบเอ็ดกับรู้เลยครับ
เฮ้ยค่อยๆเป็น
ไอ้ถ้าถ้า GoPro มันดิโอเคมันจะเหมือนอยู่บ่
โอ้ GoPro มันก็ยากโทรศัพท์คือเก่า
เอาบ่
เอาเอาโทรศัพท์น่ะ
เอาบ่
เพราะว่าเรา บ่ได้ถึงขนาดนั้น
อืม
โทรศัพท์ก็พอง่ายดี น้องว่านะแต่ว่าแล้วแต่อ้าย ใส่น้ำตาลประมาณ
ไปหนึ่ง
แสดงว่าอ้ายเอาสิมักออกส้มๆจักหน่อย
สดเอาเปรี้ยวหวาน
แม่นเปรี้ยวหวานเป็นหยังครับ
น้ำจิ้มซีฟู้ดสามรสนะครับพี่น้องแล้วบักหน้าตัวไปใส่นี่
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวบักนาวอยู่ในตู้เดี๋ยวไปเอาให้ ครับเดี๋ยวอามสิไปเอาบักนาว
ไอ้ที่กองหา
นะครับ อ่ะ ข่อยบ่กล้าติงแรงกล้องเจ้า
สภาพที่วุฒา อาเพิ่นก็หาบักนาวหาเคยผมอยู่ครับเพราะว่า ถ้าผมไปหาเองเพิ่นผมก็สิหาบ่พ้อคือเก่านะครับพี่น้อง ผมก็สิงมๆซ่าๆอยู่นั่นล่ะ มันบ่แม่นผมบ่จักหม้องไว้ความหมาย เยี่ยมๆสวัสดีครับพี่น้องนะติล่ะ
เอา สบายดี
อืม
<laughs> สวัสดีครับ
ให้พี่วุฒิให้พี่วุฒิสวัสสวัสดีนำติล่ะ
เวิร์ดสวัสดี
โอ้ก็มือเปียกเปียกเลย
จึ๊ก
เอาเลย
สวัสดีครับพี่น้อง
ถ่ายจนสิจบคลิปแล้ว พี่น้องว่าถ่ายจนสิจบคลิปแล้วว่าซั่น ต่างคนต่างก้มหน้าเฮ็ดเบียกอยู่เนาะเลย
สิไปเรียนมันมันผิดกันเนาะ
แม่นตอนนี้หันหน้าหันหลังใส่กันครับย้อนว่าเฮ็ดซอยกันเด้อครับพี่น้อง
ก้มหน้าก้ม
ตั้งแต่อาจสิอ่อนอัวแหน่จักหน่อยก็ย้อนเฮาเฮ็ดซอยกันนะครับยังได้กินเร็วเนาะ ผู้หนึ่งเฮ็ดอันหนึ่งผู้หนึ่งเฮ็ดอันหนึ่งครับซอยกัน
ผู้ใดอย่างสองอย่าง
ครับสี่ห้าอย่างครับผม แอนก็กำลังหั่น
หั่นมะนาว
หั่นมะนาวครับโอ้เสียงว่ามักสมนี่นี่ ไอ้ได้ใส่น้ำกระเทียมดองบ่ สู้ได้
บ่มันใส่บ่
บ่ใส่คันมีคันมีจั่งใส่
อ๋อ อันนี้ขั้นตอนปรุงเนาะพี่น้อง
ใส่ แม่นอันนี้ใส่บักนาวเบิดหน่วยหนึ่งเลยครับทิ่มแต่แกนบ่เอาแกนใส่นำครับผม
บ่ปลาปาดเพื่อไว้แต่ว่ากระซิมนำไง
<laughs>
ถ้ามันสมแล้วมัน
ผงผงชูรส
อะไรโอ้ยผม
เบ้ ย ของแท้บ่
หูเลยซุปเปอร์เนาะ
เฉพาะดอกตำบักหุ่งแซ่บ
แม่นเทใส่กระปุกนี่กระปุก
เอาบ่
เทใส่กระปุกไว้
บ่ บ่ผมตกใจว่าผมจะไปส่องไงนะว่าอยู่
นะครับใส่ ใส่หลายบ่โอ้ยเสียงว่า ผมว่ามันแซ่บนำตัวนี้แหล้วผมว่า โอ้ยเจ้าก็ได้
โอ้ยหยอกซื้อใส่ได้เดียว
อืมใส่อีหลีก็ว่ามาโลดมึงผู้สิข้าวมึงในครก ปาด
บ่แม่นมันอันนั้น
มันอิหยังมันหลายอีหลีเด้
เราสอนซ่าเดียวบ่มัน
สอนซาเดียวใส่หลายเทื่อ
มันมันกระจาย มันกระจาย
โอ้ยหาตัว
แม่น
<laughs> โอ้ย เอาละครับคือตำบักหุ่งนะครับพี่น้อง ยั่วครับยั่วยั่ว นี่ ใส่ลงอีก เพิ่ม เพิ่ม เพิ่มน้ำปลาเมื่อกี้ประมาณสองวิครับนี่ นี่นี่
เพิ่มน้ำใจน้ำ
ใส่ใจดำอ๋อนั่นพี่ต่อมาแล้วนะ
ใส่ใจ ให้ต่อซิม
อย่างย่างบ่ทันปรุงอยู่
แม่นบ่เนาะ
ไอ้ใส่หลากผักชีบ่
ใส่อยู่
เป็นตาแซ่บเลย
ค้นค้นโคกหลายโพดครับ เดี๋ยวคอมเมนต์ค้นโคกหลาย
ลีลาหลายเข้ามาสิรสชาติแปลกๆครับพี่น้อง
เออลีลาหลายโพด
พี่ด้วย
บ่พอน้ำตาลโอ้พอน้ำปลาเอ้ยบ่พอผักนาวครับแสดงว่าออกเค็มจักหน่อย
ผมเตือนคุณแล้วนะ ส้มไป
รายการอีกน้อยหนึงครับพี่น้อง
นี
นั่น คือ่มีแต่แนวหน่อย
แต่ว่ามันเข้มออกเข้มจักหน่อยนะพี่น้องเนาะใส่แป้งนัวอีก ผงชูรสไหมแม่นแป้งนัว
อืมแต่งนัว
สั้นที่หนึ่งก็สั้นเนาะกล่องเจ้าเนาะ
ฮะ
เรียน
มันสั่นมันสั่นจับไปคอยเลย
สั้น อ้ายไปใส่กันสั่นในแอปบ่
พี่น้องกัน เบิ่งคลิปผมก็ทำใจลำบากในจังหน่อยเด้อมัน
ตอนนี้
บ่ว่ากันนะพี่น้องทุนหน่อยอยู่
อย่า อย่ามาผมนะครับมันยังมีทุนซื้อไหมนะครับพี่น้อง
น้องยังบ่มีทุนพี่น้อง
ครับแต่ว่าอะแต่ว่าอ้ายเราก็อยากสร้างสรรค์ผลงานอยากถ่ายทอด
อยากนำเสนอ
อยากนำเสนอนะครับแต่ว่าทุนบ่ทันมีนะครับก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปครับพี่น้อง
ไปไปไปเอาเนาะ
แซ่บ มันสงสัย พริกมันรุนแรงครับเมื่อกี้นี่น้ำตาลรอบที่สามครับ
พ่อเด็ดบัดนี้เด็ดเด็ด
เด็ด
เด็ดยังเด็ดยัง
เด็ดบัดนี้
เด็ดเด็ดย้อนบักหุ่ง
บอก
คนน้ำตาลน้ำมันลายครับพี่น้อง
นี่
มาเอาใส่ก่อนสีจิ้ม
พี่น้องแซ่บป่ะ
ยังใส่ซีมอยู่
เอาละ
อ่ะให้ไปต่อ
ให้ต่อซีมเอา ต่อบอกตามความจริงเด้อแซ่บก็ว่าแซ่บบ่แซ่บก็ว่าแซ่บ ไหน นี่ตรงนี้เสือที่สอง
ได้ได้การครับ
นี
ได้การ
่
ได้การเนาะ
ได้การได้ได้การ
ได้ได้การก็ได้ก็ไหลเทื่อหนึ่งหรือสองเทื่อ
ได้การนะครับอีกจักหน่อยนะ
เอาบ่เรียนมุกเว้ย
ใส่หน้าพี่ต่อแล้วมักส่งไป
อืมพอแล้วพอแล้วครับ
ไปครับพี่น้อง
ไป
แซ่บครับ
เดี๋ยวไปเบิ่งตอนย่างครับผม
ครับผม
นั่งเด็กอ่ะ
ครับตอนนี้ก็มาฮอดขั้นตอนการย่างครับผม ไอ้วุฒิก็กำลัง
วุฒิคุณบอกผมเอาอะไรนะ
หอมใส่ก้อยไง
ซอยเหรอ
ใช่
ไอ้วุฒิก็กำลังเอาบักหอยที่ไอ้อันกับไอ้วุฒิแกะเนาะครับกำลังสิเอาไปย่างพี่น้อง
หอมๆครับ
นี่ครับหอมๆนำกันครับผม หอมเลียครับมันจะหอม พริกไทยครับหอมกระเทียมนะครับใหม่ๆจักหน่อยนะครับ
ใบมะกรูด
ใช่ยังไงผม
นี่ครับพี่น้อง มันก็มันคือบ่เหลืองไอ้วุฒิ
ได้ใจ บ่ได้ใส่สี
บ่
มันต้องใส่ซีอิ๊วบ่ซีอิ๊วบ่โอ้ซีอิ๊วดำเพิ่น
นี่ครับ
ไม่ได้ใช้ขมิ้นแล้วนะ
มันไม่ได้ใส่
นี่ครับพี่น้อง
ใส่สีผสมอาหารแล้วเนาะเบิด
เดี๋ยวเข้าไปเบิ่งตอนมันสุกตอนเหลืองๆเลยครับพี่น้องครับ
ครับพี่น้องน้องอาร์มเพิ่นก็ได้หั่นใบมะกรูดใส่
เอาไหม
ก้อยบักหอยนะครับ โอ้ซอยทีเถอะวะ
เรื่อยๆครับเรื่อยๆ
แบ่งกันเฮ็ดพุ่นละอย่างสองอย่างนะครับจั่งได้กินเร็วเนาะน้อง
แม่นครับผม ก็ไม่ทากันบ่ได้กินครับ
พูดพี่วุฒิแล้วก็ย่างกับหน้ากับหลังอยู่กับเป็นต่างคนต่างวุ่นนะครับพี่น้องเพราะ มันสิเดือกด้วยเนาะ
แม่น
พอเฮ็ดพอกิน
ยังไปยังมากยังไปยังมากก็ลืมมันจะของสิไปเอาหยัง
<laughs> ครับพี่น้องเดี๋ยวขออนุญาต ประมาณนี้แล้วพี่น้องเก็บบรรยากาศเรื่อยๆเนาะเล็กๆน้อยๆเดี๋ยวถ้าถ่ายหลากยาวหลายมันก็สิโดนเนาะ
แม่นครับเรื่อยๆครับ แม่นมันสิบ่เป็นตามึงพี่น้องก็สิสิกดข้ามเรื่อยๆนะถ้าอยากให้มึงเป็นช็อตเป็นช็อตเป็น
แม่น เอ๊ะ
อี พี ไปครับ
แม่นครับผมแล้วตอนนี้ก็ทาบักหอยขึ้นอามไทยเมื่อกี้นะครับกำลังกันย่างบักหอยกันเมื่อกี้ครับมันยังบ่เหลืองเนาะ
แม่นครับ
ทำรายการวัยรุ่น เอเว
นู่นคนย่างอยู่นู่นคนชิมอยู่นี่
โอ้คนย่างโอ้เอาเอาทายคนซิมก่อนถ้าจะไปทายคนย่าง
อ่ะ คนซิมนะครับเนาะคนซิมนะครับเนาะสิซิม
สุกแล้วบักหอยเราก็เริ่มสุกแล้วแม่นบ่มาซิมแม่นบ่ได้ซิม
บ่เริ่มครับสุก
ซิมซิมคือซิมซิมหน่วยเดียวเด้
ยกแล้ว
อันนี้ซิมห่วย
เฮ้ยซิมหด
บ่ซิมผมนั่นสามหน่วยหูดเลยเลย
เออ
อะไร อืม อือ
จั่งใดหอมบ่
กินใส่ครับ
ได้
เบิ้งพี่น้อง
พักกันนะ
เบิ้งนี่ครับ
พี่วุฒิ พี่วุฒิมักมักแซ่บบ่
อืม
โอ้ย
เอ้อ
อ๋อ
ครับ
อืมกรอบ
กรอบครับ เอากันแน่
โอ้เห็นว่าบ่ปากก็อยากอยู่ เบิดบ่เอาหกหน่วยบ่คนละสาม
ลูกถามสวัสดีครับ
เอาคือบ่แบ่งบ่ละสอง
แจ้งครับเจ้าเจ้า เอาเอาไปไหมเลย
อืมมาข้างนอก
เพิ่นไปถ่ายอยู่บ่ได้นั่น
มา
เดี๋ยวมาถ่ายได้กำลังกรอบไปละ
ซิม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 
ฮะ
ซิมไง
โอ้นี่บ่ อันนี้เป็นฝีมือพี่วุฒิเนาะเมนูนี่พี่วุฒิ
แม่น ซิมซิมตอนบ่ทันใส่แจ่วกัน
พี่วุฒินำเสนอ
แม่น กรอบ
เออมันกรอบไหมมัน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 บ่เหนียวเนาะ
บ่ทัน บ่ทันใส่แจ่วก็แซ่บครับว่ะใส่ใส่
อ๋อสมสมัยเอาเฮ็ดเอาเฮ็ดแบบต้มแล้วจังมาย่างมันหยาบ
แม่นมันก็เลยหยาบ
เออมันบ่หยาบแหม
มันปุด
แต่ว่ามันสิแก่ยากแน่แต่ว่ามันก็ได้อรรถรสกว่ากันเข้ามา
ๆแม่น แซ่บเนาะ
เอาซิมซิมซิมเพิ่น
ซิมเพิ่นเหลือสองหน่วย เอาครับเอาเอาหวดนั้นเบิด
ขอขออยากซิมเพิ่นเด้อ บ่มันโอ้ย
ยังยัง หวนเบิดได้
อยากเป็นเงียน
นี่
ฝีมือเทเพิ่นครับ
นี่ครับเซฟครับเซฟ
เท
เซฟบุตรครับ
เมนูนี่พี่วุฒินำเสนอ
นะนั่นสุดท้าย ซีมแซ่บบ่ครับ ซีมเบิด
ซิมซิมหรือกิน
ซีมเบิดใหม่หนึงครับพี่น้องใหม่หนึงมีหกหน่วย
อืมว่าบ้าไป เออ ซิมเพิ่น
หลัง
ซิมเพิ่นพี่น้อง
อย่างนี้ ต่อยหอยได้บาท
ก้อยบ่ฮ้อยบ่ บัดนี้พี่วุฒิจะก้อยบ่ฮ้อยครับพี่น้องที่นี่ พี่วุฒิโชว์ฝีมืออีกแล้วนะครับ พ่อบ้านใจกล้า เฮ็ดหยังอ๋อใส่ผักแพรวนำบ่
ใส่ผักแพรวนำครับไอ้กินผักแพรวบ่เนี่ย
หอมแห้งใส่อยู่ หอมก็ได้เนาะ
อ้ายอ้ายกินทุกอย่างเนี่ย
ใส่อยู่ ผักแพรวเอ้ย หอมมันทันได้แก่อยู่
สองอ้ายน้องงมๆซ่าวๆนะครับ
โอ้ยผักถ้วยหนึ่งเลย
หอมก็หลายแต่เนาะพี่น้องเอ้ย
นะเออ มันจังเต็มที่ อันนี้เก็บไม่ได้ใส่แต่หนาว
อืม
คนละไม้คนละมือ
หอม เดี๋ยวหอมครับ
ใส่หอม อิหยัง
ซิมครับซิม
โอ้
อื้อหือ
แซ่บ
ครับ พวกกินกับแจ่วแซ่บล่ะ
พี่วุฒิ
หน้าอยู่นี่ไม่ใช่ปะ
ปรุงเลยบ่
ปรุงเลยครับ
น้ำอยู่ข้างนอกแม่นบ่
ปรุงเลยบ่ ปรุงมา
บ่ได้เอาเข้ามา
ไม่ต้อง
เอามาบ่หั่นหน่วยหนึ่งผมใส่เบิดเลย
มันก็กรอบแห้งแล้ววะ
มันกรอบอยู่นะ เนี่ยซิมอีกแล้ว
โอ้แต่พุ่นนะ
เอาบ่
ยำจักหน่อยมันบ่ทันแหลกครับ
ยังก็ยังเนาะครัวเฮา
มื้อนี้มาบ้านพี่วุฒิน้องอามก็ ก็บ่ได้เฮ็ดซอยหลายปานใดก็เฮ็ดเล็กๆน้อยๆนะครับ แต่พี่วุฒิเพิ่นก็นำเสนอนะครับ นำเสนออาหารสูตรเด็ดเพิ่น
เมนูเด็ดครับผม
เมนูเด็ดเพราะว่าเพิ่นตั้งใจก็เฮ็ด เฮ็ดไอ้บักบักหอยแบบจิ้มจิ้มสดเพิ่นว่าเพิ่นพาผมจิ้มสด
แม่น เมนูหลักได้มื้อนี้
แต่ว่ามันก็ได้อรรถรสกว่ากันที่ผมซิมเบิ่งมาหั้นนะครับพี่น้องว่า
คันคัน
มันสิบ่มันสิบ่หยาบคือตอน
แม่น
เราเอาเอาต้มแล้วมามาจิ้มออกอะนะแต่ว่ามันก็เสี่ยงบาดมือแหน่ตอนแบบจิ้มสด
แม่น แม่น
แต่ว่ามันก็ สูตรก็ ได้เวลาปรุงแล้วครับพี่น้องก้อยบักหอยนะครับก้อย สูตรสำโรง โอ้ยขาขวางหม้อ
คือแฮง ของแท้เด้
โอ้คือหอมข้าวคั่วแล้ว
ก็คั่วคั่วใหม่ไว้
ข้าวคั่วคั่วว่าง ซื้อเนื้อทานนะ
อ๋อ ว่าบักหอยบ่ตายเต้นออกจากหม้อเด้อขวางแรงหลาย โอ้ ว่าหั่นผักบ่นี่
มันผักครับ
บ่สมปะ
โอ้
รัดหน้าด้านหลังมันนิ่งครับ
โง่โอ้ปาดเขียนนำกันบาดเหมือนกันเนาะ โอ้ มันชำนาญกันแล้วครับพี่น้อง
โอ้ยหอมเลย หอมบักนาวแห้ง
เออน้ำมันหอมกับขัวเลยเนาะ
หึ
หอมกับขัว
หอมกับหอมบักนาว
หอมกับขัว
เอาบ่
หอมเดี๋ยววะ
หอมแห้งหอมแห้งกับพี่ต่อ
เออ
อุ้ย
แมนบ่แมน
มันสิแสบกับคนคนมาจากคนแต่คนปรุงนั่นคนปรุงเอ้
โอ
โอ
ย้
้
ย
ย
เดี๋ยวเราคนที่
เอา
พี่น้องขออภัยเพิ่น มือมือตำกันนะครับมือตำกันนะครับ
เดี๋ยวก็ตีกันครับที่นี่ น้ำจิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดใส่ข้าวคั่วเลยครับ
ปกติก็เตรียมหอมเลยไปคนในยัง แล้วออกมา
บอกบ่ก็เห็น เห็นซ้าย
เดี๋ยวเดี๋ยว
มื้อนี้พี่ต่อนำนำเสนอเป็น
ยัง
เองกับพี่ต่อไอ้กุ้งอบวุ้นเส้นเนาะนะครับ
นี่ครับ
พี่ต่อแล้วก็พัดแล้วเลยครับในคลิปพี่ต่อนะครับเนาะ โอ้ย
กุ้งอบวุ้นเส้นที่อ่อนอัวมาก
อืมเอามาเอ้าลงมาเลย
ฝีมือพี่ต่อ ผมมาซิมได้ได้บุญหลายครับพี่น้องมื้อนี้ได้ลาปากอันมานอกหลายครับพี่น้อง
ตามชิมยังเนี่ย
โอ้คือหอมข้าวคั่วแห้งแท้
ชิมยัง
ชิมแล้วอร่อย
อร่อยไหม
อร่อย
ชิมมั้ง
ซ้อนให้ผมหน่อย
หอมข้าวคั่วดีแฮง
หอมกับหอมบักนาว
ฮะ
หอมข้าวคั่วหอมบักนาว
ผมน่าเก็บมาใหม่ๆนี่
บักนาว
ออกจากต้นนะครับ
โอ้พี่ต่อซิม มันก็หอมข้าวคั่วเด้อพี่ต่อ
อืมข้าวคั่วหอมเนาะ
คั่วใหม่บ่พี่เบิร์ด
ขัวอามขัว
ข้าวคั่วคั่วได้ผลเด้มือที่ว่ามาสังฆทาน
มีราคาแล้ว
อืม โอ้ย
มือที่ว่าไปทาเจ้า
โอ้ใส่ผักแพรวนำ เอาบ่
เจ้าแบบนี้
โอ้ยขอ
โอ้แซ่บแซ่บ
แซ่บแซ่บแซ่บ
หาแนวลองพ่ออยู่
อันนี้พี่วุฒิก็เป็นฝีมือพี่วุฒิพี่วุฒิปรุงเนาะมาหั่นเนาะ
แม่น
แต่อามันอ่อนอัว
หวานๆนิดนึง
อ่อนอัวได้ซื้ออ่อนอัวไอ้สุดมือเข้าครัวกันนะครับพี่น้อง พี่วุฒิแล้วก็ นี่นะครับมือย่างบ่หอยมาเก็บบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งนะครับ
ม
มือย่างนะครับ
ีคนมาพลิกแล้วมั้ง เห็นปะ
ฮะ
ไฟมีคนมาพลิกแล้วมั้ง
เพิ่นเอาพริกเอาไว้ บ่หอยเพิ่นก็ โอ้ย เหลืองไว้ห้วยแล้วพี่น้อง
หอยย่างหอนๆครับ
เอาย่างฮ้อนๆ
ย่างมันเหนียวเนาะ
ไปครับเดี๋ยวไปเจอกันตอน เตรียมของขออนุญาตเตรียมของสิพากันกินกันก่อนนะครับพี่น้อง
กล่องมันแคบ
อ่ะครับพี่น้องได้เวลากินนะครับมื้อนี้ หลังจาก พากันเฮ็ดแล้วเนาะ
แม่น เห็นแล้วสดๆใหม่ๆครับอันฮ้อน
นี่ครับหอย
อันหอน
นี่ครับบอกหอยเอามาบ่ทันเบิดเลยครับเหลือซ้ำใหม่นี่ครับ
หอย ฮะ
ตอนนี้เหลือซ้ำใหม่แล้วอีกไม่หยิบนึงครับผม
เอามาสับเปิดก่อนกินอันหอนมันจะเสียบเนาะ
แมนครับกินอ่อนๆกินเรื่อยๆครับพี่น้อง
มันนี่ก็
อันนี้ก็ <coughs> นี่เอากุ้ง
กินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดครับ
เอากุ้งอบวุ้นเส้นไอ้ต่อมาเสียบไปครับเฮาแต่ซีมเมื่อกี้เบิดออดสอดครับผมพี่น้องครับ
กุ้งหมูเปอร์เซ็นต์เราเห็ดพี่ต่อเราเห็ดสุดยอดนะครับพี่น้องว่ามัน
เบิดประสาท
เปิดร้านว่ามันซื้ออยู่ร้าน
แม่นครับเซเว่นเซเว่นครับเซเว่นคือกันเลย
เลย คือกันเซเว่นนะ
โอ้
เซเว่นเซเว่นมาเอง
พี่น้องลองไปซีมเบิ่ง
รสชาติที่เซเว่นบ่
แม่นคือกันเลย
อืม
แบบนั้นเลยครับพี่น้อง
อันนี้จากใจเลยบ่
ย่อม ย่อมกินหลายแนวแห้งครับก็
แม่น
ยอมกิน
กินยัง
หลายอย่าง
ยังเป็นอย่างเนาะ
เออ
จะสีกินยังครับ
กินยัง
คนมีอยู่คนมีอยู่สี่คนเนี่ยกินจักอย่างหนึ่งสองสามสี่อย่างอ้าวกินคนละอย่างครับพี่น้อง
แต่เพื่อนก็ คนคนอยู่สามสี่คนแต่ว่าแนวกินหลายหลาย
แม่น เดี๋ยวเขาเฮ็ดซอยกันคนละไม้ละมือคนละคนละอย่างนะครับ
แต่ว่า แต่ว่าก้อยบอกหอยพี่วุฒิหอมแห้งพี่น้องทั้งแสบนำ
หอมกับขวาง
แม่นครับ
หอมกับขวหัวหอมนะครับ <laughs> ไปครับพี่น้องที่นี่ก็ เขาบอกหลายเนาะเมื่อสิเดี๋ยวเวลากินแล้วมันคลิปมันสิยาวเกินไป
แม่นแม่นนะ
แนวกินสีเย็นครับพี่น้อง
บ่ก็เขาสิเย็นนะครับเดี๋ยวถ่ายโดนได้พี่น้องสิเบื่อ
แม่น
ครับผมจะพบกันคลิปหน้าครับผม
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับบ๊ายบาย